ในสองเหตุการณ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่กกร.การประชุมร่วมระหว่างภาคเอกชนสามสถาบันออกมาเสนอกับท่านนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาโควิดที่มีทั้งหมดแปดข้อและสามทับด้วยวันถัดมาที่พูดถึงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยยื่นข้อเสนอให้กับท่านนายกว่าเดี๋ยวจะไปขอพบแบ่งอย่างเร่งด่วนอีกสี่ข้อปรากฏการณ์สองปรากฏการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าเอกชนทนไม่ไหวค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่นานๆสักทีหนึ่งครับ ที่เราจะเห็นบรรดาองค์กรภาคเอกชน ที่มีบทบาทเป็นปากเสียงให้กับผู้ประกอบการ จะร้องไปทางฝ่ายนโยบายคือรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีครับเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่าเอกชนน่ะทนบ่ไหวแล้วลุง แล้วเขาทนบ่ไหวจากอะไรจากภาวะเศรษฐกิจและกระบวนการจัดการในขณะนี้ที่บอกว่า คนที่เดินเข้าไปสู่ ไอ ซี ยู มีจำนวนมากกว่าคนที่จะเดินออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู และคนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มีโอกาสที่จะขาดลมหายใจ ไปในเร็ววันครับ ปรากฏการณ์นี้จึงเกิดขึ้นในเสียงเรียกร้องของประชาชน ก่อนหน้านี้ในการประชุมกกร.ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เสียงหนึ่งที่สะท้อนไปที่รัฐบาลฟังแล้ว ทุกคนอึ้งครับ ประธานสมาคมธนาคารไทยในฐานะเป็นประธานการประชุมของกกร.คุณพยง ศรีวณิชครับ บอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยอีกปีหนึ่ง จากโควิด ต่อเนื่องไปถึงครึ่งปีหลังของปีนี้ ภายหลังจากการควบคุมการแพร่ระบาดยังไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แม้ว่าจะใช้ล็อกดาวน์มาแล้วสิบสี่วัน ขยายมาตรการไปถึงสิ้นเดือนสิงหา ช่วงที่เหลือของปีจึงอยู่ในภาวะที่ฟื้นตัวยากมาก
เป็นไปได้สูงที่เศรษฐกิจในครึ่งปีหลังจะหดตัวเมื่อเทียบกับปีก่อน
อืม
ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยปี หกสี่ เข้าสู่ภาวะถดถอยต่อเนื่องเป็นปีที่สอง
ครับ
กกร.ปรับลด จี ดี พี เหลือ ศูนย์ถึงลบ หนึ่งจุดห้า ค่ะ
แปลความว่าเขาประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราพรุบๆเลยครับและเข้าสู่ภาวะถดถอย และภาวะถดถอยนั้นเป็นยังไงผมพาเคยพาดูตัวเลขมาแล้วรอบหนึ่งมาทวนอีกทีหนึ่ง พฤษภาคมเดือน จี ดี พี ของประเทศไทยความมั่งคั่งของเราในกิจกรรมทั้งหมดอะ
ค่ะ สิ ห้าจุดหกเก้า ล้านล้านบาทค่ะ
งวดมกราคม
ค่ะ มกราคมนะคะอยู่ที่ สิบห้าจุดหกหกแปด ล้านล้านบาทค่ะ
ธันวาคมปีหกสาม
มากกว่านะคะอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเก้า ล้านล้านบาทค่ะ
อืม กันยายนหกสาม
อันนี้เรามีมากที่สุดเลยถ้าย้อนกลับไป
อืม
สิบห้าจุดเก้า ล้านล้านบาทค่ะ
แสดงว่านับตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปเศรษฐกิจของไทยหดตัวลงถ้าหดตัวอีกติดลบอีก หนึ่งจุดห้า หมายถึงว่าเงินในระบบของประเทศไทยจะหดตัวลงอย่างน้อย
สองแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
นี่จึงเป็นปรากฏการณ์ที่เอกชนทนบ่ไหวครับ ล่าสุด คุณสุพันธ์มงคลสุธี ออกมาพูดพร้อมๆกับคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล
ค่ะ
สภาอุตสาหกรรมบอกว่ากกร.จะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอเข้าพบ และจะยื่นเงื่อนไข ให้ท่านนายกพิจารณา ในการแก้ปัญหาโควิดสี่ข้อ ข้อแรก
ปลดล็อกการนำเข้าวัคซีนให้สะดวกแล้วก็เร็วที่สุดโดยผ่านเอกชน
เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดครับปลดล็อกการนำเข้าวัคซีนให้สะดวกและเร็วที่สุด เอกชนร้องขอมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้อสอง
รัฐช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการคัดกรองผู้ติดเชื้ออย่างเช่น Antigen Test Kit
ตอนนี้แจก แปดจุดห้า ล้านชิ้น
ค่ะ
ให้ไปสุ่มกัน ไม่ถึงสิบห้าวันหมดครับแล้วหลังจากนั้นถ้าขายชิ้นละร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทตอนนี้คุณซื้ออยู่ที่เท่าไหร่
ดิฉันซื้อถูกสุดเอาจริงๆ สองร้อยห้าสิบบาทต่อชุด
ถ้าสองร้อยห้าสิบบาทต่อชุดธุรกิจมันไปไม่ได้ครับเพราะต้องเทส สิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้ง
ใช่
ต่อมา
ปลดล็อกการนำเข้าและให้ผลิตยาฟาวิพิราเวียค่ะ
ยาที่เป็นตำรับยาหลักของกรมการแพทย์ในการรักษา โรคไวรัสโควิด ที่มากกว่าฟ้าทลายโจรครับ
ค่ะ ข้อสี่ค่ะ ให้ภาครัฐออกมาตรการเยียวยา เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบ
นี่คือสี่ข้อที่เอกชนร้องขอให้รัฐ นายกรัฐมนตรีเร่งแก้ปัญหาครับคราวนี้เราย้อนกลับมาเรื่องแรก
วัคซีน
เปิดให้นำเข้าวัคซีนเถอะครับ
ค่ะ
มาดูวัคซีนที่มีในประเทศไทยครับตอนนี้ซื้อเอง
ซื้อเอง แอสตราเซเนกา หกสิบเอ็ด ล้านโดส ไปจนถึงปี หกห้า นะคะ ซีโนแวค ยี่สิบเอ็ด ล้าน ไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้าน โมเดอร์นา ห้า ล้าน และซีโนฟาร์มอีก สิบ ล้านค่ะ
ของที่บริจาคแล้วแย่งกันเหมือนประทานโทษ ในภาษาใต้ไฟเซอร์ตอนนี้เวลาแย่งกันนี้เขาเรียกแย่งเหมือนชิงเปรตครับ
อืม
ตักบาตร ไอ้ทำบุญเดือนสิบ
อืม
ไฟเซอร์ ได้มาเขาบริจาคเอาไปให้บุคลากรทางการแพทย์มีคนไปแย่งครับ
ค่ะ
จีน
ได้ซีโนแวคมาหนึ่ง หนึ่งล้านโดสนะคะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแอสตราอีกหนึ่งล้านกว่าโดส
สหรัฐ
ไฟเซอร์ สองจุดห้า ล้านโดสค่ะ
อังกฤษ
อังกฤษให้แอสตราเซเนกาอีก สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส
นี่คือวัคซีนที่เรามีอยู่ในมือ และความพยายามของเอกชนในการเรียกร้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเรื่องวัคซีน วันนี้เราจะโฟกัสแค่สองเรื่อง วัคซีนกับยา เอาเรื่องวัคซีนก่อน สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่เดวันที่มีการพูดคุยกับภาคเอกชน
ค่ะ
สภาหอการค้าเรียกร้องอะไร
ค่ะเขาบอกว่าสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยหารือกันแล้วแล้วก็ประเมินว่ายังต้องเพิ่มวัคซีนทางเลือกตอนนั้นคือเมษายนนะ
อืม
ต้องเพิ่มอีกสามสิบล้านเพื่อให้ครอบคลุม
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ
อืม
วัคซีนทางเลือกก็แน่นอนโมเดอร์นาไฟเซอร์นะคะซีโนฟาร์มแคนซีโนนู่นนี่นั่น
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
ภาคเอกชนยินดีที่จะจ่ายค่าวัคซีนให้กับพนักงานของบริษัทตัวเอง
เออ
รวมแล้วเกือบหนึ่งล้านรายเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลค่ะ
เอกชนยินดีที่จะจ่ายเป็นล้านรายในการซื้อวัคซีน เสียงของเอกชนตั้งแต่ตอนเมษายนตอนนั้นดังมากเจ้าสัวใหญ่ ไม่เคยออกมาเรียกร้องก็ออกมาเรียกร้อง ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่เจ้าสัวใหญ่ธนินทร์
หกสิบสี่
เจียรวนนท์บอกว่าไงครับ
ฝากถึงรัฐบาลให้ส่งเสริมและสนับสนุนเอกชนนำเข้าวัคซีนอย่างน้อยก็ให้แต่ละบริษัทเนี่ยสามารถนำเข้าวัคซีนเข้ามาดูแลพนักงานของบริษัทหรือลูกค้าของตัวเองได้ก็จะแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐบาลอีกทางหนึ่งก็ขอฝากท่านนายกโดยตรง
อืมนี่เจ้าสัวใหญ่
ใช่
ปัญหาเรื่องวัคซีนเป็นปัญหาใหญ่ครับเดือนเมษายนผมจำได้แม่นในประเด็นนี้จึงไปค้น แล้วก็จำได้จริงๆว่าคุณเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนักข่าวเรียกร้องให้ไปแก้ปัญหาระบบเศรษฐกิจท่านพูดว่ายังไงครับ
มาตรการที่สำคัญที่สุดของการแก้ไขปัญหาวิกฤตนี้ก็คือการฉีดวัคซีน มาตรการอย่างอื่นจะออกมาช่วยพยุงก็คือการซื้อเวลาทั้งสิ้น วัคซีนเนี่ยมาปันวัคซีนมาปัญหาลด
อืม
ไม่ไม่คือต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
ชัดเจนไหม ต้องไปแก้ที่ต้นตอ
ที่เหลือเนี่ยเป็นการช่วยการซื้อเวลาเท่านั้น
เอกชนจึงเรียกร้อง ให้มีการเปิดล็อกการนำเข้าวัคซีนครับ
ค่ะ
รัฐบาล มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการปลดล็อกวัคซีนเข้าครม.วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ ด้านการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมข้อเสนอ
ข้อสองให้รัฐผ่อนคลายเรื่องนะคะการนำเข้าวัคซีน
อืม
ให้อย.พิจารณาอนุมัติอนุญาตให้ภาคเอกชนสามารถนำเข้าวัคซีนที่ผ่านการรับรองจากอย.เป็นล็อตได้
ข้อสั่งการล่ะ
ข้อสั่งการ
นั่นมติครม.นั่นน่ะ
อ่ะก็ให้สาธารณสุขกับอย.อย.แล้วก็อภคือองค์การเภสัชเนี่ยรับไปพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
อ่า แล้วนายกสั่งว่าอย่างไร
ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านรองสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
อืม
ร่วมกับเลขาสมช.เลขาสภาพัฒน์ภาคเอกชนไปร่วมกันหารือเพื่อดำเนินการจัดหาวัคซีนและกระจายวัคซีนให้เกิดเป็นระบบและรูปธรรมต่อไป
มติเหล่านี้ปัจจุบัน ยังเป็นแค่มติครับ แต่ไม่ได้ดำเนินการ จึงนำมาซึ่งข่าวคราวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนชากันทั้งหมดนายกรัฐมนตรีได้หารือกับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาและคุณดอนปรมัตถ์วินัยรวมถึงเลขาธิการสมช.ว่าจะทำอย่างไรที่จะจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม มารองรับการกลายพันธุ์และเฟสต่อไปต่อไปของ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สองพันสิบเก้าให้ได้ยี่สิบห้าล้านโดส
ก็มีสปุตนิกรวมถึงเจนเซ่นหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะ
อืมนี่เขาหารือกันขนาดนั้นแสดงว่าปัญหาว่าด้วยเรื่องของการจัดหาวัคซีนนับตั้งแต่เดือนเมษายนมาถึงปัจจุบันยังคงเป็นอยู่
เป็นแค่มติในกระดาษ มติครม.
ยังแก้ปัญหาไม่ตก
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
และถ้าเป็นไปตามแนวทางที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงเมื่อสักครู่
ค่ะ
คนจัดหาวัคซีนก็สถาบันคณะกรรมการคณะกรรมการรัฐบาลจัดการไม่ได้
ใช่
แสดงว่าประเทศไทยมีปัญหาในภาวะวิกฤตครับ ถ้าการทำงานในภาวะวิกฤตทำในรูปของคณะกรรมการ และการจัดการวาระเร่งด่วนทำไม่ได้ เราอย่าพึ่งพาใครเลยครับตอนนี้ตั้งการ์ดดีๆดูแลตัวเองกันเลย
พึ่งตัวเองเป็นหลักค่ะ
พึ่งตัวเองเป็นหลักนี่เรื่องวัคซีน ข้อเสนอหนึ่ง ในกกรระลอกนี้ที่จะพบนายกหนึ่งในสี่ข้อ
ค่ะ
ปลดล็อกฟาวิ ฮะนะปลดล็อกการนำเข้าและผลิตยาฟาวิพิลาเวียเถอะ
คุณสุพันธ์พูดชัดเจนว่า ให้เอกชนเนี่ยที่มีความสามารถในการผลิตเนี่ยให้เขาผลิตเถอะ
คุณสุพันธ์บอกว่าไงนะ
เรื่องนี้อย่ากักไว้เลย ควรเปิดให้โรงพยาบาลเอกชนมีทางเลือกวันนี้ถ้าเอกชนผลิตได้เขาก็ไปแข่งขันกันเป็น demand และ supply ก็ควรเร่งให้อย.เนี่ยช่วยดูหน่อยอย่ากำหนดหรือปิดกั้นไว้ที่อย.ไม่เช่นนั้นจะไม่มียาเพียงพอกับความต้องการของตลาดค่ะ
คุณสุพันธ์มงคลสุธีเรียกร้องเรื่องนี้ครับคราวนี้เรามาดูยาฟาวิพิลาเวีย ที่มีอยู่ในมือของประเทศไทยครับเราจะได้เห็นภาพภัยกัน ไปดูคำชี้แจงของ เลขาธิการ องค์การเภสัชกรรม
ผู้อำนวยการองค์การเภสัช
ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมหรืออภ
ค่ะคุณหมอ คุณหมอวิทูลด่านวิบูลย์นะคะเดือนสิงหาคมจะผลิตแบบบรรจุแผง สองจุดห้า ล้านเม็ดและจะเพิ่มการผลิตแบบบรรจุใส่ขวดคาดว่าจะได้รับอนุมัติจากอย.ภายในสิงหาคมนี้เดือนกันยายนจะผลิตได้
อืม
ยี่สิบสาม ล้านเม็ดตั้งแต่สี่ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปก็จะผลิตได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านเม็ดต่อเดือน
ยาฟาวิพิลาเวียคือยาที่เป็นตำรับที่กรมการแพทย์อนุมัติให้ใช้ รักษาคนติดเชื้อโควิดครับ ปริมาณการใช้ต่อคนขั้นต่ำ ห้าสิบเม็ด
ห้าสิบเม็ด
สูงสุดคือเก้าสิบเม็ดนี่คือข้อมูลจากแพทย์
ค่ะ
วันหนึ่งเราติดเชื้อ สองหมื่น คนเอาห้าสิบเม็ดก่อน คนหนึ่ง แสดงว่าต้องใช้ยาจริง เอาห้าสิบคูณ สองหมื่น เท่ากับเท่าไหร่คุณวิลาสินี
ล้านหนึ่งค่ะ
สิบล้านเม็ดต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
และเราจะผลิตยานี้ ได้แค่ สองถึงสี่ ล้านเม็ดประชาชนที่ติดเชื้อรอสวรรค์วิมานละสิครับ นี่ไม่มีใครพูดนะครับ ผมพูดเองครับ
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูยาฟาวิพิลาเวียในมือเราสิ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
อยู่สี่ล้านค่ะ
สี่ล้านเม็ดใช้กี่วัน
ค่ะ โอ้ใช้ไม่ไม่ถึงวันก็หมดแล้วค่ะ
เอาละที่เหลือไม่ต้องไปดูแล้วว่าอยู่ในมือใคร
คำนวณเมื่อกี้นะคะ ค่ะ
เอกชนเรียกร้องยาฟาวิพิลาเวียว่าเปิดเสรีเถอะ อย่าจำกัดวงแคบอยู่เลยคุณวิลาสินี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าข้อเรียกร้องของเอกชนเรียกร้องถูกครับ เดิมทีเราจ่ายยาวาฟาวิพิลาเวีย
ค่ะ
เมื่อ เห็นว่า
สีเหลืองสีแดงลงปอดไปแล้วถึงจะจ่าย
ทำไมเราไม่จ่ายยาฟาวิพิราเวีย ให้สำหรับคนที่รู้ว่าติดเชื้อและป้องกันได้ แพทย์บอกว่า ยาฟาวิพิลาเวียมีผลข้างเคียงต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ คนที่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไปติดไว้กับมืออาวุธยุทโธปกรณ์อันตรายมากกว่าคนอื่น ยังออกใบอนุญาตให้เก็บไว้ มียาไว้ใกล้ตัวเท่ากับมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเองใกล้ตัวที่สุดครับ เราสูญเสียค่ารักษาพยาบาลสำหรับคนเจ็บคนตาย มากกว่าการผลิตยาฟาวิพิลาเวียที่จะผลิตขึ้นมาแล้วส่งไปถึงมือประชาชน เราจะตัดสินใจอย่างไรกันในเรื่องนี้ ฝ่ายนโยบาย เมื่อเอกชนร้องว่า ไม่ไหวแล้วโปรดรับฟังและปลดล็อกเขาหน่อย รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคือตัวแทนของประชาชนในทุกๆส่วน
ค่ะ
เป็นผู้อาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศ ยิ่งในภาวะวิกฤตยิ่งต้อง รับฟังและหาทางแก้ไขครับ
ทั้งหมดนี้คือปรากฏการณ์เอกชนทนไม่ไหวที่จะขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีแบบเร่งด่วนนะคะ